สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้ว วันนี้มีจะมารีวิวนี่ค่ะ ตัวนี้ค่ะ VIVSKIN ออกใหม่นะคะ เป็น sunscreen ครีมกันแดด ครีมกันแดดดีดียังไงทำไมถึงต้องมารีวิวด้วย เป็นครีมกันแดดที่ผสมรองพื้นค่ะ เอ๊ะ มันก็ไม่แปลกนี่ ใช่ มันไม่แปลก มันเคยมีครีมกันแดดที่ผสมรองพื้นออกมามากมาย แต่ว่าตัวนี้มันแตกต่างกันตรงที่ว่า ครีมของเขานะคะ เนื้อครีมของเขาเนี่ย มันไม่หนา คือหมายความว่าเนื้อครีมของเขาเนี่ย มันเบาบางแล้วก็เหมือนมีออกซิเจนเข้าไปในเนื้อครีมอ่ะ มันทำให้เราเวลาเราทาลงไปบนหน้าอย่างเงี้ย เราไม่จำเป็นต้องใช้แป้งพับเลย เราใช้แป้งฝุ่นได้เลย มันทั้งปกปิดได้ ปกป้องได้ แล้วก็ช่วยทำให้หน้าเรากระจ่างใสขึ้นได้ด้วยนะคะ ยังไง อย่างนี้เลย อย่างแรกเดี๋ยวให้ดูก่อนเลยว่า นี่มันมี2สีนะคะ มีสี light beige นะคะ กับสี natural นะคะ ก็คือเหมาะกับคนสองสีผิวเนาะ เดี๋ยวให้ดูว่า แต่ว่า2สีผิวในที่นี้เนี่ย เป็นยังไง เดี๋ยวเราให้ดู เดี๋ยวเราบีบสีให้ดูก่อน คือสี light beige เนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่ อยากผิวขาวใสอมชมพูอย่างเงี้ยนะคะ หน้า bright ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ส่วน natural ก็จะเป็นคนผิว2สีนะคะ โอเค นี่ค่ะสี นี่สี natural อันนี้สี light beige ซึ่งวันนี้เราใช้ไปแล้ว เราเป็นคนผิวขาวนะ แล้วเราก็ ใช้ไปแล้ว แต่ว่าเราอยากให้ทายว่าเราใช้สีอะไร ทุกคนก็จะคิดว่า เอ้ย เราคงใช้ light beige เปล่าค่ะ เราใช้สี natural ก็คือสี02 ข้างบนเนี่ยแหละ คือที่เราพูดอย่างนี้เพราะว่าอะไร เราอยากให้รู้ว่าคนที่แบบ ขาวอ่ะ ก็สามารถใช้สี light beige ของตัวนี้ได้นะคะ มันไม่ได้ดูเข้มจนแบบ เป็นทำให้เราด่างอ่ะ ขนาดนั้นน่ะ นี่เดี๋ยวเรานี่คือทาแล้ว ข้างนี้คือไม่ได้ทา นะ แตกต่างกันไหม นะคะ ก็ที่บอกว่าตัวนี้เนี่ย 3 ใน 1 คือยังไง อย่างนี้ค่ะ อันแรกที่เขาเขียนไว้ก็คือ cover ก็คือใน เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นครีมกันแดดที่ผสมกับรองพื้นเนาะ เขาก็จะปกปิดอะไร รอย จุดกระด่างดำบนใบหน้าที่เรามีอ่ะ เนี่ย จุดกระบนรอยด่างดำบนใบหน้าที่เรามีที่เราไม่อยากให้คนอื่นเขาเห็นน่ะ มันช่วยปกปิดได้ อันที่2คือมันช่วยปกป้อง ปกป้องยังไง ก็คือด้วยความที่เป็นครีมกันแดดด้วยนะคะ มันก็เลยปกป้องทั้ง UVA UVB และอีกอย่างตัวนี้พิเศษมากเป็น SPF 50 บวกนะจ๊ะ ไม่ต้องกลัวแดดกันเลยทีเดียว นี่ และอันที่3 อันนี้สำคัญมากเลยค่ะ ครีมกันแดดช่วยให้หน้าขาวกระจ่างใส ได้ด้วยเหรอ ได้ค่ะ ตัวนี้ได้เลย เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าตัวนี้เนี่ยทำมาจากสารสกัดของผลกีวีทองคำจากเกาะเจจูประเทศเกาหลีนะคะ มันก็เลยทำให้หน้า กระจ่างใสด้วยนั่นเอง ซึ่ง 3 ใน 1 ของตัวนี้เนี่ยในหลอดเดียวเนี่ยคุ้มมากๆเลย ก็เลยอยากให้ลองไปใช้กันดู เพราะว่าที่เราประทับใจตัวนี้ เพราะว่าปกติอะเราจะ ล้างหน้า ทามอยเจอไรเซอร์ ทาเซรั่ม เสร็จปุ๊บมาลงกันแดด ลงกันแดดเสร็จปุ๊บมาลองพื้น ลองพื้นเสร็จปุ๊บมาแป้งพัฟ โอ้ ใครที่มีความรู้สึกเหมือนกับเราคือ ทำไมหน้าหนาขนาดนี้หายใจไม่ออกบางวันเรารู้สึกอึดอัดแทนแบบหน้าของตัวเองไม่มีออกซิเจนเข้าไปเลย แล้วก็มันเวลาออกไปข้างนอกอย่างเงี้ยพูดถึงความเป็นจริงเราออกไปข้างนอกออกไปกินข้าวข้างนอกตอนกลางวันหรือออกไปทำกิจกรรมข้างนอกเงี้ย หน้าเราแบบจมูกเราเยิ้มออกมาเลยอะแบบหน้าเยิ้มเนี่ยแต่ตัวเนี้ยคือที่เราใช้วันนี้แล้วเราออกไปข้างนอกมาแล้วนะแล้วตอนนี้เรากลับมาแล้ว เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเบามากเพราะเราทาแค่แป้งฝุ่นแป้งฝุ่นก็คือแป้งฝุ่นเด็กอะหรือว่าแป้งฝุ่นอะไรก็ได้อะที่เป็นแป้งฝุ่นอะแค่นั้นเองเราไม่ได้ใช้แป้งพับเลยอะวันเนี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยหน้าเรามาดู เบาบางแล้วก็แบบ มันรู้สึกดีกับตัวนี้จริงๆอะก็เลยเอามารีวิวให้ดูยังไงก็ลองฝากไปดูกันนะคะ เนี่ยค่ะวิฟสกินตัวใหม่ของ วิฟสกินตัวใหม่นะคะเป็น sunscreen ยังไงฝากด้วยนะจ๊ะจบแล้วไปแล้วนะบ๊ายบายขอบคุณมากค่ะที่ดู